ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า ฉินมู่ลับมีด ชางผิงอินเห็นคนจรภูเขาแซ่หลงจิตเต๋าของเขาก็แทบจะแหลกสลายคาที่ เขายังคงจดจำได้ถึงศึกปราสาทสวรรค์เต่าดำที่แม่น้ำสวรรค์อุดรในครั้งนั้น นั่นคือการเพลี่ยงพล้ำครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา เขานำทัพหน่วยราชนาวีแม่น้ำสวรรค์ หน่วยองครักษ์เทพยุทธซ้ายขวาและทัพดาวปากวานปลาเหนือแต่กลับถูกเจดีย์ผลึกนภากระจ่างของคนจรภูเขาแซ่หลงโจมตีจนพ่ายแพ้อย่างหมดท่า ความเสียหายล้มตายที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ทั้งสี่กองทัพแทบจะหายสาบสูญไปจากสภาสวรรค์ ทำให้เขาไม่อาจลุกขึ้นยืนมาได้เป็นพันๆปี ฝ่ามือของเขาสั่นระริกพยุหะค่ายกลของคนจรภูเขาแซ่หลงในอดีตนั้น เมื่อมองจากสมัยนี้ก็ดูหยาบกร้านเป็นอย่างยิ่งหลังจากความก้าวหน้าตลอด หกแสน ปีวิชาพยุหะและวิชาคำนวณก็ก้าวหน้าขึ้นไป ด้วยชางผิงอินในตอนนี้สามารถคลี่คลายพยุหะของคนจรภูเขาแซ่หลงได้อย่างเยือกเย็น แต่ทว่าคนจรภูเขาแซ่หลงจะไม่มีความรุดหน้าหรือ เจ้าหมอนี่มีปัญญาความสามารถอันท้าทายสวรรค์ ความก้าวหน้าของเขาในหกแสนปีมานี้จะน่าสะพรึงกลัวสักขนาดไหน เมื่องอเวนอกุยเงยหน้าขึ้นมองกิเลนมังกรที่ยืนอยู่บนยอดสุดของ ยี่สิบแปด ชั้นสวรรค์ในใจเต็มไปด้วยความเหม่อลอยและยำเกรง ใครจะเป็นครูบาสวรรค์อันดับหนึ่งแห่งสภาสวรรค์ ไม่เคยมีข้อสรุปบางคนกล่าวว่าชางผิงอินเป็นครูบาสวรรค์อันดับหนึ่งชั่วนิรันดร์เป็นครูบาสวรรค์คนแรกแห่งสภาสวรรค์ บางคนก็บอกว่าเยโว่ถิงเกอเจิดจรัสเปล่งประกายสติปัญญาเหนือล้ำกว่าชางผิงอินไปลิบลับ บางคนกล่าวว่าเมื่องอเวนอกุยเป็นคลื่นลูกหลังที่นำหน้าคลื่นลูกแรก แต่สำหรับครูบาสวรรค์อันดับหนึ่งในโลกล่าแล้ว กลับไม่มีความเห็นต่างกันมากนัก ครูบาสวรรค์อันดับหนึ่งในใต้ล่ามีเพียงผู้เดียว ผู้ที่สถานฟ้าสะเทือนดินในยุคสมัยหลงฮั่น คนจรภูเขาแซ่หลงที่หายสาบสูญไปอย่างฉับพลัน เรียกได้ว่าคนจรภูเขาแซ่หลงเป็นครูบาสวรรค์ในใจของเทพเจ้าทั้งหลายตลอดทั้งประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา นามนี้คือตัวแทนของความไร้เทียมทาน รัชทายาทโยวอหมิงอกสั่นขวัญแขวนอยู่ไม่น้อย ชางผิงอินไม่รู้ตื้นลึกหนาบางขอองค์การศึกเมื่อครั้ง อดีตแต่เขารู้จนปรุโปร่ง เมื่อครั้งโน้นก็คือฉินมู่บัญชาการผ่านปากกิเลนมังกรต่อสู้กับชางผิงอินจนหน่วยราชนาวีแม่น้ำสวรรค์หน่วยองครักษ์เทพยุทธซ้ายขวาและทัพดาวปากวานปลาเหนือย่อยยับอย่างสิ้นเชิง ช่วยให้กิเลนมังกรกระเดื่องเลื่องลืออย่างไม่มีผู้เทียมทัน แต่บัดนี้มีก็แต่กิเลนมังกรเจ้าหมอนี่ที่คนภายนอกมองว่าดีแต่ถ้าแต่ไม่มีของจริงอะไรข้างใน แล้วกิเลนมังกรจะเอาชนะชางผิงอิน รักษาตำนานไร้พ่ายอของตนเอาไว้ได้หรือไม่ ในใจเขาไม่ค่อยจะมีกำลังขวัญ กิเลนมังกรก็ไม่ค่อยมีกำลังขวัญ แม้ว่าในหลายปีที่ผ่านมานี้เขาภาคเพียรร่ำเรียนวิชาคำนวณและเต๋าแห่งพยุหะ ประสบความสำเร็จสูงล้ำเหนือกว่าเมื่อครั้งอดีตไปไกลโข แต่เมื่อต้องมาปะทะกับครูบาสวรรค์ผู้เปี่ยมประสบการณ์อย่างชางผิงอินเขาก็ค่อนข้างกระวนกระวาย ข้าจะเสียหน้าไม่ได้ กิเลนมังกรลอบปลุกปลอบตนเอง หลายปีที่ผ่านมานี้ข้าศึกเต๋าแห่งพยุหะ แม้ว่าจะไม่สามารถทัดเทียมกับเจ้าลัทธิแต่วิชาพยุหะสันตินิรันดร์เลิศล้ำไปกว่าพวกสภาสวรรค์บ้านนอกนี่ไปมาก ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นเจดีย์ผลึกนภากระจ่างของข้าผ่านการหลอมสร้างของนายผู้เฒ่าบอดกับนายผู้เฒ่าใบวิเศษเสียยิ่งกว่าเมื่อครั้งอดีตไปหลายเท่า ศึกครั้งนี้ข้าชนะได้ ความคิดของเขาเคลื่อนไปขับเคลื่อนเจดีย์ผลึกนภากระจ่างในทันที ทหารค่ายทัพขนนกแปรในเจดีย์ผลึกนภากระจ่างรู้สึกทันทีว่ามีการเปลี่ยนแปลงพยุหะใน ยี่สิบแปด ชั้นสวรรค์ต่างก็มีพลังวัดถ่ายเทออกจากกลางเข้าไปในพยุหะโดยมิได้ควบคุมเอง เชื่อมต่อเข้ากับพยุหะศึกเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับการพลิกผันของพยุหะ ในเวลาเดียวกันนั้นพวกเขาก็รู้สึกว่าตนเองเชื่อมต่อกับมหาวัตถุวิเศษแต่ละชิ้น มีพลานุภาพอันยิ่งใหญ่อยู่ในการควบคุมก็ประหลาดใจแกมยินดี แต่ทว่าเมื่องอเวนอกุยที่ถูกจัดวางอยู่ใน ยี่สิบแปด ชั้นสวรรค์ก็ลำบากยากใจเล็กน้อย ทหารนายกองในค่ายทัพขนนกแปรมองไม่ออกแต่เขามองออกได้ว่าคนจรภูเขาแซ่หลงขับเคลื่อนพยุหะอย่างค่อนข้างฝืดขัด คนจรภูเขามิได้ลงมือมาหลายแสนปี ดูท่าว่าจะไม่คุ้นมือ เมื่องอเวนอกุยเคลื่อนจิตคิดเล็กน้อย ก่อนอื่นข้าจะช่วยเขาให้คุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงของพยุหะศึกก็จะต้องสามารถทำให้เขากลับมาคล่องมือได้เป็นแน่ สำนึกรู้ของเขากระเพื่อมไปแปรเปลี่ยนเป็นเสียงที่ก้องอยู่ในห้วงจิตของกิเลนมังกร ชี้แนะกิเลนมังกรในการพลิกผันพยุหะศึก กิเลนมังกรขับเคลื่อนเจดีย์ผลึกนภากระจ่าง เข้าประจันบานกับสองหน่วยองครักษ์เทพยุทธเมื่อมีการชี้แนะของเมื่องอเวนอกุยเขาก็ค่อยๆผ่อนคลายการพลิกผันเปลี่ยนแปลงของพยุหะยิ่งคล่องแคล่วมากขึ้น ทุกที กองทัพสภาสวรรค์เข้าใกล้แดนก่อกำเนิด หน่วยบุกทะลวงฟันหน่วยแรกบุกเข้าไปในแดนก่อกำเนิด เริ่มการโจมตีของแนวหน้าเป้าหมายก็เพื่ออย่างหาจุดอ่อนนะคะองค์การป้องกันแดนก่อกำเนิด แดนก่อกำเนิดมีอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาล บริเวณใกล้ๆนั้นก็มีโลกสวรรค์มากมายนับไม่ถ้วน ในอดีตแดนก่อกำเนิดสามารถรองรับความสภาสวรรค์ หลงฮั่นเวหาฮั่นและหลงเซียวเมื่อกองทัพแห่งสภาสวรรค์มาถึงแดนก่อกำเนิดก็ดูเล็กกระจ้อยไม่สลักสำคัญ กระนั้นการป้องกันของสันตินิรันดร์และหมู่บ้านไร้กังวล ก็ไม่อาจที่จะพิถีพิถันไปเสียทุกรายละเอียด ดังนั้นการหาจุดอ่อนเข้าโจมตีจึงเป็นการประหยัดเรี่ยวแรงและทรัพยากรมากที่สุด กองกำลังเทพและมารที่บุกเข้าไปในแดนก่อกำเนิด ตะบึงไปทั่วทุกหนแห่งปล้นฆ่าและวางเพลิงสันตินิรันดร์มิได้ยึดครองทั้งแดนก่อกำเนิด ในแดนก่อกำเนิดก็ยังมีประเทศเทพยดาทั้งน้อยใหญ่อยู่นานา ประเทศเทพยดาเหล่านี้มิใช่ขอบขันธสีมาของสันตินิรันดร์ บ้างก็เป็นศัตรูก็ยอมแพ้แก่ทัพบุกทะลวงของสภาสวรรค์ในทันที บ้างก็เป็นประเทศราชของสันตินิรันดร์ต่อต้านอย่างดุเดือดพร้อมกับที่ขอกำลังหนุนจากสันตินิรันดร์หลายๆประเทศเล็กได้ยินข่าวคราวก็ยอมแพ้ ไม่ต่อต้านขัดขืนใดๆ กองทัพหลักของสภาสวรรค์ยังไม่ทันจะมาถึงแดนก่อกำเนิดหนึ่งในสามของแดนก่อกำเนิดก็ตกอยู่ในเงื้อมมือของสภาสวรรค์แล้ว เมื่อกองทัพหลักของสภาสวรรค์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือแดนก่อกำเนิด ม่านคุ้มกันระหว่างโลกของแดนก่อกำเนิดก็พังทลายลงไปในทันที ราวกับไข่ที่ถูกปอกเปลือกเผยออกมาตรงหน้ากองทัพสภาสวรรค์ ปราสาทสวรรค์อันวิจิตรการไปด้วยหยกและทองลอยอยู่บนท้องฟ้า มีเทพและมารมากมายไร้คณายืนอยู่เหนือชั้นเมฆเทพและมารแห่งสภาสวรรค์ระบายอารมณ์จากการเดินทางอันยาวนานและตรากตรำเทพและมารเหล่านี้มีความอัดอั้นมากมายที่ไม่รู้จะระบายที่ไหน แน่นอนว่าจะต้องใช้อำนาจบาตรใหญ่ปล้นฆ่าและวางเพลิงไปมากมายเรื่องข่มเหงบุรุษฉุดคร่าสตรีปรากฏอยู่ทั่วไป นายกองบางคนก็พาทหารของตนไปปล้นชิง ทำลายเมืองหลายเมืองไปจนสิ้นซาก แข่นฆ่าประชากรในเมืองเทพยดาเหล่านั้น เอาศีรษะของพวกเขาไปแลกเปลี่ยนเป็นความดีความชอบ และก็มีหลายคนที่ไปปล้นชิงท้องพระคลังแห่งประเทศเทพยดาต่างๆในแดนก่อกำเนิดสังหารจักรพรรดิและเสพสุขกามาในตำหนักใน แม่ทัพผู้บัญชาการของหลายกลุ่มกองแห่งสภาสวรรค์เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ในคราวนี้ที่ยกทัพมาปราบปรามแดนก่อกำเนิดทหารนายกองทั้งหลายจำเป็นต้องระบาย ไม่เช่นนั้นอาจจะก่อให้เกิดปัญหา ดังนั้นจึงปล่อยให้พวกเขาก่อเรื่องตามอำเภอใจ ผ่านไปมากกว่าสิบวันจักรพรรดิฟ้าห้าวอก็มีบัญชาให้พวกเขาหยุดได้แล้ว แม่ทัพผู้บัญชาการในแต่ละหน่วยกองรับบัญชาจากจักรพรรดิก็สั่งให้กองทัพกลับมาเข้าระเบียบ ทหารทั้งหลายจึงค่อยเรียบร้อยอยู่ในกฎเกณฑ์มากขึ้น หลังจากการปล้นชิงแม่ทัพน้อยใหญ่มากมายในกองทัพก็มั่งคั่งขึ้นมาอย่างมหาศาล มีทั้งเสบียงทัพและบ่าวทาสชื่นมื่นกันไปหมดแต่ประเทศเทพยดาที่ยอมแพ้ต่อสภาสวรรค์กลับเต็มไปด้วยความวุ่นวายสับสนเรียกได้ว่าประเทศชาติล่มจม หลังจากพักทัพอยู่หลายวันจักรพรรดิฟ้าห้าวอก็มีโองการ จักรพรรดิดำสวรรค์อุดรจงนำสี่สิบกองทัพแห่งสวรรค์อุดรเคลื่อนพลเข้าไปจากทางสันขอบทิศเหนือของแดนก่อกำเนิด จักรพรรดิดำคนเก่าโอรสหยินสวรรค์ตายไปแล้วเหนียนกวนเหอผู้อยู่ในห้าบัลลังก์จักรพรรดิชั้นในขึ้นสืบทอดตำแหน่งแทนและทันใดนั้นเขานำกองกำลังแห่งสวรรค์อุดร ซานหลีกงฮู้กัวจั่วฉีเหอกู่เทียนโย่ฉีเทียนจีเหลยอปี้และทัพอื่นๆในสี่สิบกองทัพโจมตีทุ่งน้ำแข็งทางทิศเหนือของแดนก่อกำเนิด บรรพชนมารเท้ามหาการได้ยินข่าวก็รีบนำกองทัพบรรพชนมาหมุนสมทบกับเหนียนกวนเหอที่ข้างนอกขอบแดนทุ่งน้ำแข็ง จักรพรรดิฟ้าห้าวอมีองค์การ จักรพรรดิแดงฉีเสียออยจงนำกองทัพประมุขโลกสวรรค์สามสิบเก้าทัพไปปราบปรามทะเลใต้ จักรพรรดิแดงฉีเสียออยรับองค์การจักรพรรดิแล้วก็นำกองทัพประมุขโลกสวรรค์ฉางเฉิน หลางเจียนไทจุนซานไถเปยอเหออูจูโฮยวอเทียนจุนซือไกไว้สุยฝูซื่อตู่และทัพอื่นๆโจมตีทะเลใต้ จักรพรรดิแดงฉานและจักรพรรดิหมิงส่งกองกำลังออกมาทันที ประจันหน้ากับจักรพรรดิแดงฉีเสียออยทั้งสองฝ่ายเปิดแนวรบบนมหาสมุทร จักรพรรดิฟ้าห้าวอถ่ายทอดองค์การ จักรพรรดิเขียวสวรรค์บูรพาจงนำหกสิบกองทัพแห่งสวรรค์บูรพาไปโจมตีจากทางทะเลตะวันออก จักรพรรดิเขียวสวรรค์บูรพาเคลื่อนพลเข้าไปในทะเลตะวันออก นำกองทัพเทียนเจียงตงเซียนซีเสียนอเทียนฝูฉีกวนเชอฉีเจิ้นเชอและทัพอื่นๆในหกสิบกองทัพตั้งท่านทัพบนมหาสมุทร จักรพรรดิฟ้าห้าวอถ่ายทอดองค์การ จักรพรรดิขาวสวรรค์ประจิมจงนำยี่สิบเจ็ดกองทัพแห่งสวรรค์ประจิมโจมตีแดนตะวันตก จักรพรรดิขาวสวรรค์ประจิมเข้าไปในเหนือฟ้าทันใด นำกองทัพเทียนหวงเจวนเฉอเทียนกวนเทียนจอเยเยโวชานฉีจิ่วโหยจิ่วโจและทัพอื่นๆในยี่สิบเจ็ดกองทัพโจมตีแดนตะวันตกจากทางเหนือฟ้า สามราชาสวรรค์สองครูบาสวรรค์แปดหน่วยองครักษ์เจ็ดเจ้านครศรีราชเมาสามเหล่าทัพสองผู้ช่วยเสนาบดีห้าบัลลังก์จักรพรรดิชั้นใจห้าบัลลังก์จักรพรรดิและแม่ทัพอื่นๆก็นำไพร่พลและม้าศึกแห่งสภาสวรรค์เริ่มต้นโจมตีดินแดนภาคกลางจักรพรรดิฟ้าห้าวอเป็นผู้บัญชาการศึกด้วยตนเอง หน่วยราชนาวีแม่น้ำสวรรค์ในสามเหล่าทัพยึดครองแม่น้ำสวรรค์เป็นแนวหน้าบุกโจมตีหมู่บ้านไร้กังวลที่ทางทิศเหนือของดินแดนภาคกลางแห่งแดนก่อกำเนิด ฉินมู่มาถึงมหาขุนเขาไม้ดำแห่งสภาบรรพชนกะเกณฑ์ตำแหน่งที่แน่ชัดในจักรวาลของพฤกษาจักรวาลแล้วก็ไม่รีรอลอบเร้นเข้าไปในแดนใต้พิภพทันทีเหินทะยานตรงไปยังเหวนรกซากวินาศแห่งจุดจบ ราชันช้างที่อยู่ในเงาของเขาก็ไต่ถามนายน้อยเจ็ดคนที่อยู่ใต้พฤกษาจักรวาลคือใคร เขาชื่อซอวีเซิงวาฉินมู่กล่าวด้วยรอยยิ้มกำลังฝีมือของเขาแข็งแกร่งหรือไม่ ราชันช้างกล่าวกำลังฝีมือของเขาในตอนนี้คงจะเรียกว่าแข็งแกร่งไม่ได้แต่ข้าสังเกตและพบว่าวิชาฝึกปรือบรรลุเต่าของเขาแตกต่างออกไปจากวิชาฝึกปรือก่อนๆดูเหมือนว่าเขากำลังวิเคราะห์พฤกษาจักรวาลจากนั้นก็เตรียมที่จะปลูกพฤกษาจักรวาลของตนขึ้นมาหากว่าทำเช่นนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็นต้องประทับรอยเต่ายิ่งใหญ่ของตนสถิตเอาไว้บนชั้นอวกาศนิรันดร์ ฉินมู่ผงกศีรษะและกล่าวพี่ซอวีและหลันอวีเถียนพวกเขากำลังกรุยเส้นทางการบรรลุเต่าเช่นนี้อยู่ ราชันช้างเงียบไปครู่หนึ่งอดไม่ได้ที่จะกล่าวหากว่าพวกเขาบรรลุเต๋าโดยไม่จำเป็นต้องประทับรอยสถิตบนชั้นอวกาศนิรันดร์ไม่ทราบว่าจะสามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่มีตัวตนบรรลุเต๋ามากมายเกินไปจนทำให้ชั้นอวกาศนิรันดร์พังทลายได้หรือไม่ ฉินมู่กล่าวด้วยรอยยิ้ม พวกเขาก็มีแผนการเช่นนั้น ส่วนว่าจะสามารถหลีกเลี่ยงการพังทลายของชั้นอวกาศนิรันดร์ได้หรือไม่ พวกเราก็ยังไม่มั่นใจเต็มเปี่ยม ราชันช้างเงียบงันไปอีกผ่านไปเนิ่นนานเขาก็กล่าว ข้ารู้สึกว่ามรรคาที่พวกเขาดำเนินไป คือมรรคาอันเที่ยงแท้ ฉินมู่หันหน้ากลับไปมองประกายในดวงตาของราชันช้างไหววูบวาบ เห็นได้ชัดว่ากำลังหวนนึกถึงเรื่องที่ตนเองบรรลุเต๋าจนทำให้กันจักรวาลที่สิบหกพังทลาย ราชันช้างผู้บรรลุเต๋าด้วยการแข่นฆ่า ไม่มีปราดรัศมีอันคมกริบที่กล้าฆ่าชีวิตทุกสรรพสิ่ง หลังจากที่เขาเห็นวิชาฝึกปรือบรรลุเต๋าของซอวีเซิงวา ความแตกตื่นในใจก็ยิ่งทวีมากขึ้น ทำให้เขาสงสัยในตนเองสงสัยในมรรคาวรยุทธ์ของตน ความสงสัยในตนเองจะทำให้เขาปฏิเสธตนเองในจิตเต๋า มีผลอย่างร้ายแรงต่อวรยุทธ์เขตแดนเต๋า พลังวรยุทธ์ก็จะกลายเป็นถดถอย วิชาพฤกษาเต๋าบรรลุเต๋าเป็นการประทับรอยสถิตเต๋ายิ่งใหญ่ในตนเอง ฉินมู่กล่าวต่ออย่างไม่ยินดียินร้าย วิชาเขตแดนเต๋าบรรลุเต๋าเป็นการประทับรอยสถิตเต๋ายิ่งใหญ่ บนชั้นอวกาศแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวิชาบรรลุเต๋าอีกประเภทจะผิดพลาด ราชันช้างหากว่ายังคงสงสัยในมรรคาวรยุทธ์ของตนเองอีกต่อไป พลังวรยุทธ์ของเจ้าก็จะเสื่อมถอยอ่อนแอลงไปอย่างไม่หยุดยั้งในที่สุดก็จะกลายเป็นผู้ไร้วรยุทธ์ จักรวาลนี้ต้องการทั้งการประทับรอยเต่ายิ่งใหญ่ในตนเองของซอวีเซิงวาและการประทับรอยเต่ายิ่งใหญ่ในชั้นอวกาศนิรันดร์ของเจ้า จิตเต๋าของราชันช้างหยุดพังทลาย และติดตามเขาต่อไปอย่างเงียบงัน เมื่อไปถึงเหวนรกซากวินาศแห่งจุดจบ ฉินมู่กำหนดพิกัดที่แน่นอนในจักรวาลของเหวนรกได้แล้ว ก็เหินทะย่นขึ้นไปทันทีเข้าไปในชั้นอวกาศนิรันดร์พร้อมกับราชันช้าง บัดนี้มีสองตำแหน่งพิกัดพฤกษาจักรวาลและเหวนรกซากวินาศแห่งจุดจบ เขาก็สามารถระบุตำแหน่งพฤกษาเต๋าทั้งหมดในแผนที่ภูมิประเทศของไทอี้ เขาคลี่แผนที่ภูมิประเทศของไทอี้ออกมา กาตำแหน่งของพฤกษาจักรวาลและซากวินาศแห่งจุดจบ จากนั้นก็หลับตาลงไปในทันทีในจิตคิดของเขาแผนที่ภูมิประเทศของไทอี้แผ่ขยายออกไปอย่างไม่มีสิ้นสุด เชื่อมต่อเข้ากับชั้นอวกาศนิรันดร์ เวิ้งสวรรค์คลุมนภาและพฤกษาเต๋าของตัวตนบรรลุเต๋าแต่ละคนก็ประทับรอยสถิตอยู่บนชั้นอวกาศนิรันดร์ในห้วงจิตของเขา เส้นทางหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจนในจิตคิดของเขา บนแผนที่ภูมิประเทศของไทอี้ตำแหน่งของไทอี้ซ้อนทับกับชั้นอวกาศนิรันดร์ปัจจุบัน สถานที่อันไทอี้ถูกกักขังเอาไว้ถูกเขาสอดเจอได้ในที่สุด นายน้อยอย่างสัมผัสได้ไหม ราชันช้างโพล่งขึ้นมา มีคนกำลังบรรลุเต๋าในชั้นอวกาศนิรันดร์ ฉินมู่สะท้านใจวูบรีบลืมตาขึ้นมา เจ้าหมายความว่ามีคนกำลังประทับรอยสถิตเต๋ายิ่งใหญ่บนชั้นอวกาศนิรันดร์งั้นหรือ นี่เป็นไปไม่ได้ เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย ในโลกนี้ไม่มีใครเข้าใกล้เขตแดนเต๋าชั้นสวรรค์ที่สามสิบหกยิ่งไปกว่าข้า ผู้ที่จะบรรลุเต๋าคนถัดไปจะต้องเป็นข้าอย่างไม่มีทางเป็นอื่น แต่ข้าเองก็ไม่มีทางที่จะเลือกมรรคาบรรลุเต๋าด้วย การประทับรอยสถิตบนชั้นอวกาศนิรันดร์ มีแค่กรณีเดียวก็คือว่าคนผู้นี้ไม่ได้มาจากจักรวาลแห่งนี้ ราชันชางกล่าวอย่างเคร่งขรึม ข้าอย่างสัมผัสได้ว่ารัศมีของเขามาจากกันจักรวาลที่สิบหกผู้ที่กำลังประทับรอยสถิตเต๋ายิ่งใหญ่อยู่นี้ คือตัวตนบรรลุเต๋าแห่งกันจักรวาลที่สิบหก ฉินมู่เคร่งเครียด วิญญูชนสวรรค์ห้าวอเจ้าทำให้ข้าผิดหวังเจ้าหยิบยืมพลังอำนาจของนายน้อยสามและนายน้อยสี่ราชันชางในเมื่อเจ้าสามารถอย่างสัมผัสรัศมีของตัวตนบรรลุเต๋าผู้นี้ แล้วเจ้าสัมผัสได้ไหมว่าเขาอยู่ที่ใด ราชันชางผงกศีรษะ นายน้อยหมายความว่า มีดของเจ้ามันทื่อไปแล้วข้าจะต้องลับคมเจ้าให้มันวาว ฉินมู่เผยรอยยิ้มบาง เจ้ามีความมั่นใจที่จะสะบั้นสังหารอาคันตุกะจากอดีตจักรวาลผู้นี้หรือไม่